ปังไม่หยุดลิซ่า Blackpink หนึ่งใน หนึ่งร้อย ศิลปินชาวเอเชียที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดแห่งปี เรียกว่าต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่า ลลิษา มโนบาล หนึ่งในสมาชิกชาวไทยเกิร์ลกรุ๊ปวง Blackpink ที่ได้สร้างสถิติและปรากฏการณ์อย่างมากมาย จากอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของเธอค่ะ และด้วยวัยเพียง ยี่สิบห้า ปี น้องลิซ่าเป็นเซเลบคนดังจากเอเชีย และเป็นไอดอลเคป๊อปที่ทรงอิทธิพลในทุกๆด้าน ซึ่งล่าสุดน้องลิซ่าก็ถูกจัดอันดับให้ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย ศิลปิน และคนดังชาวเอเชียที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งปี จากการจัดอันดับโดย Gold House สองพันยี่สิบสอง Most Impactful Asian เอ หนึ่งร้อย List ซึ่งรางวัลนี้ถูกจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมของทุกปี เพื่อเป็นเกียรติให้ หนึ่งร้อย ศิลปินชาวเอเชีย และชาวเกาะแปซิฟิก ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดต่อวัฒนธรรมและสังคมในปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งน้องลิซ่าได้รับเกียรติจากรายชื่อ เอ หนึ่งร้อย ในเอเชียที่มีอิทธิพลมากที่สุด และก็ยกให้เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกในวงการบันเทิง ในฐานะนักดนตรี สิ่งที่องค์กรนี้เรียกว่ายุคทองใหม่ และนอกจากนี้ค่ะ Blackpink ก็ถูกจัดให้อยู่ใน list Hall of Fame ด้วยค่ะ เรียกว่าน้องลิซ่าควบสองรางวัลทั้งในฐานะสมาชิกวง Blackpink และศิลปินเดี่ยว ซึ่งก็ถือว่าน้องลิซ่าเก่งมากๆค่ะ และจากใน list รายชื่อเราจะเห็นว่ารางวัลนี้ถูกมอบให้กับบุคคลในหลากหลายอาชีพหลายสาขา ซึ่งแต่ละคนล้วนเป็นบุคคลสำคัญในด้านสาขาต่างๆค่ะ ซึ่งน้องลิซ่าก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ และด้วยความเป็นผู้ทรงอิทธิพลของน้องลิซ่า ซึ่งปัจจุบันเธอก็มียอดผู้ติดตามทะลุ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนแล้วค่ะ และก็ทำให้น้องลิซ่ากลายเป็นไอดอลเคป๊อปคนแรกที่ทำได้ และนอกจากนี้ยังครองอันดับ สาม ของคนดังเอเชีย และอยู่อันดับที่ สามสิบเก้า ของโลกเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์การเป็นผู้ทรงอิทธิพลของโลกของน้องลิซ่านั้นเห็นได้อย่างชัดเจน จากโพสต์ล่าสุดที่น้องลิซ่าเพิ่งได้อัปเดตลงไปใน ไอ จี ซึ่งชุดเดรสลายจุดของแบรนด์ Reformation ชุดนี้ก็ขายดีและโซลเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกว่าปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีทองของน้องลิซ่าที่ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ปังไปหมดทุกด้านค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ